บอกแล้ว นักรบย่อมมีบาดแผลครับ ช่อง กติกาจริงครับ
แต่ว่าขัดซอยแล้ววันนี้เอารถดันดากซอยขึ้นอยู่เด้
ได้ถอย
หอยมันฟรีเด้
บ่อยแล้ว ลักษณะนี้บ่อยแล้ว เฮ้ยชิปมึงยังบ่ได้เหรอ ชิปมันอยู่ในในนี่เหรอ ทรงบ้าเนี่ยมันรวมเนาะ
ยังมาไม่ได้เลย
ยางมาดันไทยนะครับ ฮะ
ยังตกโลกเนี่ย
แท็กตก ครับเมโครก็โซ่ตกครับ ซิม บอกแล้วครับ จงใจแกล้งครับ แมคโครก็โซ่ตกครับ ครับโซ่ตกครับ ทักษะ บ่เทียบอีหลีเห็นบ่ได้ครับคำล้อแลนครับ โอ้ย โซ่ตกครับ
ครับไม้มันฮอดอย่า
โซ่ตกรู้เรื่องตาย อาการหนักครับ ยกล้อแลนครับ <laughs> วันนี้โชว์เทพไปเบิ้งครับ โซ่ตกซ้ำนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ เฮียเราก็ฟ้าเปิดดินไปแล้ว ครับแคปชั่นครับติดกระจอดครับ ติดคันเดียวครับจอดซีครับ ครับโซ่ตกครับ ครับ
ครับงัดเลย ลงลง งัดคือกระบอกนั่นน่ะรถอ่ะ
ครับ
เอาเชี่ยวงัดเลยครับ มันนี่มันไปน้ำบ่ได้มันหลุด
อืม ไอ้ยาพลิกโซ่เลยครับ อ้าวอ้าว ครับ ครับดันสู้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ ถอยก่อนครับ เออ
มันไปได้ป่ะ
เอ้ยเข้าแล้วครับ ไปเลย โอ้ยทรงรถดีครับ ตั้งแต่ได้คนขับใหม่มาแล้วครับ เข้าท่าครับ ขอหามันใส่ครับตากออกเลยครับ ข้อหาติดครับ
ตัดตัดเอาตัดเอากันต้องผมมาคันเดียวเลยนะ โอ้แม่ลูกกล้าบืนเยอะมั้ง
โอ้ครับ ครับ เชื่อเดี๋ยวแม่งว่าโทรศัพท์สิครับ ขับรถซะ เบิร์ดเนี่ยพาตามเบิร์กด้วยเป็นแน่ อีการออกสามถึงสี่เนาะ การออกสามถึงสี่ครับมันเป็นแน่ครับ ขันบ่เยี่ยมก็ติด เลือกเอาครับ อยากลงแผลเขาไอ้จัว โอ้ ผมไม่ซื้อดอกครับ ครับ สุดจัดครับ มีไหครับใส่ไหออกครับ เฮ้ย หมดแล้ว บอกแบบชิวๆครับ ได้จบคลิปไว้สำนี้แล้วครับ